เอเราก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันมานานแล้วอะสงสัยไหมว่าประวัติความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันเป็นมายังไงนะ
นั่นสิ
ได้เลยครับ แล้วยายเราก็ได้ทาง ที่ทำก็ อยากจะ นี่จะลองดูไหมลองไหม เล็กๆนะดีขึ้นดีครับเนาะ อ่า ดูมือนะร้อน ตอบเลยครับเรื่องอะไรง่ายๆไม่ต้องรอนะตอบอะไรกัน
โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร มีการบูรณาการจัดการเรียนการสอนในท้องถิ่น แปดกลุ่มสาระดังนี้
นี่ก็เราก็จะมา present กันเรื่อง ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะครับ ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง
ตอนที่หนึ่งประเด็นคำถามการศึกษาก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเกิดขึ้นได้อย่างไร
ตอนที่สองรวบรวมข้อมูลที่มาจากผู้เข้าของ Website นครรังสิต
ขั้นตอนที่สามตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง ทางประวัติศาสตร์นำข้อมูลทั้งหมดมาเรียบเรียงและตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
ขั้นตอนที่สี่นำข้อมูลมาตีความโดยการนำข้อมูลที่ได้สืบค้นรวบรวมคัดเลือก
ขั้นตอนที่ห้านำข้อมูลทั้งหมดมาเรียบเรียงและสรุปผลออกมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงศิวนาถจันยางามค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปาริชาค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจาทินทองค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนิชาอินขำค่ะ ค่ะหลังจากที่พวกเราได้ไปศึกษาเกี่ยวกับคุณค่าทางวิถีไทยเกี่ยวกับเรื่องคลองคลองรังสิตและก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เราสรุปได้สองข้อใหญ่ค่ะก็คือข้อแรกคุณค่าด้านสังคม ข้อที่สองคุณค่าด้านการประยุกต์ใช้ค่ะ
ค่ะคุณค่าด้านสังคมนะคะ คนไทยในสมัยก่อนมักจะปลูกบ้านตามลำคลองต่างๆ และใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทาง จึงมีอาชีพอาชีพหนึ่งเกิดขึ้นมาค่ะก็คือการค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือ คนไทยนะคะ ตามจริงแล้วไม่ได้มีก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นอาหาร แต่คนไทยได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนมาดัดแปลงให้เป็นอาหารของตัวเองค่ะ จึงเกิดมีก๋วยเตี๋ยวที่นิยมมาในประเทศไทยค่ะ
ค่ะคุณค่าทางการประยุกต์ใช้นะคะ ในปัจจุบันคนไม่นิยมสัญจรทางน้ำค่ะ เหตุเพราะมีถนนตัดใหม่ขึ้นมา แล้วก็เลยต้องย้ายที่มาขายบนบกแทนค่ะ โดยขายตามห้างสรรพสินค้าหรือตามตึกคูหาต่างๆแต่ก็ยังไม่ได้ละทิ้งความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไป โดยมีการนำเรือจำลองขนาดไม่ใหญ่มากนักมาไว้บริเวณหน้าร้านค่ะ
ต่อมาภายในไม่กี่ปีผู้คนก็เริ่มคิดค้นไอเดียใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือนั้นขายได้ดียิ่งขึ้น โดยการทำการค้าขายแบบออนไลน์ อย่างเช่นทำก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นแบบสำเร็จรูปหรือแบบหม้อไฟเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ไม่มีเวลาที่จะไปซื้อ หรือสะดวกสำหรับคนที่จะมีแผนไปเที่ยวต่างประเทศหรือเรียนต่อ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะคะ ซึ่งในก๋วยเตี๋ยวเรือของเราก็มีวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะที่ให้สารที่จำเป็นกับร่างกายเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมีวัตถุดิบอะไรบ้าง และวัตถุดิบต่างๆให้สารอาหารคุณค่าทางโภชนาการอะไรกับร่างกายเราบ้างนะคะ เอาเริ่มจากวัตถุดิบของก๋วยเตี๋ยวเรือมีอะไรบ้างคะเส้นเส้นทำมาจากอะไร ทำมาจากแป้งแป้งเป็นสารอาหารประเภทอะไรคะ อ่าคาร์โบไฮเดรตนะคะแล้วมีอะไรอีกนอกจากเส้นก็จะมีอะไร น้ำอะไร อ่าน้ำซุปซึ่งเวลาที่เขาจะไปทำน้ำซุปเนี่ยเขาจะใช้กระดูกหมูใช่ไหมคะในการที่ไปต้มไปเคี่ยวนะคะแล้วมันจะมีอะไรออกมาจากอ่ามีไขมันที่มันออกมาจากไขกระดูกของสัตว์แล้วก็มีอะไรอีกอ่าแคลเซียมที่เราได้จากกระดูกนะคะแล้วมีอะไรอีกคะ
ปริมาณอาหารเนี่ยก็จะไม่ใช่ถั่วหรือเปล่าเด็กๆจะไม่นิยมใช่ไหมลูกก่อนอื่นเลยสรุปแล้วเราต้องหาเลยนะคะความจุหรืออะไร ปริมาตรอ่ะทีนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ปริมาตรของเราเนี่ย เป็นไงลูกสูตรการหาปริมาตรทรงกลมยังจำอยู่ได้ไหมเอาไว้ไงเออไหนใครพอจำสูตรได้สูตรบนกระดานหน่อยสูตรตาได้ไหมลูกจำสูตรได้ลองดิ เขียนเลยเขียนใต้ชิ้นเลย
Good morning. We would like to present how to make noodle.
First, pour for the soup and rice broth in a pot. Boil it for around one hour or more than one hour.
Two. Heat water in the boiling and then boil the noodle take time just ten seconds and then put in a bowl.
Three. Boil bean sprouts, pork and bean broth, put it in a bowl.
Four. Prepare a bowl, put soup and take lemon juice, rice cook, cream sauce, sugar, lemon juice, pepper, and crushed peanut. Peanut combine. Put the soup that already mixed raw that have noodle and then serve straight with the soup bowl.
เราจะมากำหนดราคาถ้าวันหนึ่งเราเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเราจะอยากได้กำไรก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งถ้วยเราจะคิดยังไงใช้สูตรที่หนึ่งทุนบวกเปอร์เซ็นต์คูณทุนนะครับไข่ห้าบาทเส้น ห้าบาทเนื้อ ห้าบาท ผัก ห้าบาทอ่ะรวมทุนเท่ากับ ยี่สิบบาทอ่ะสูตรมีอยู่ว่ายี่สิบบวก
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์อยากได้กำไร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
คูณยี่สิบ
คูณยี่สิบคือทุน อ่าเท่ากับยี่สิบบวก สิบ เดี๋ยวแล้วไงอีกถ้าเราอยากได้กำไร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะขายชามละ
สามสิบ
สามสิบอ่าอ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมาเสนอเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตค่ะ เลขโต๊ะนะคะ ทางเราสามารถให้เขียนได้ค่ะว่าเลขโต๊ะเลขที่เท่าไหร่ค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็มีให้เลือกนะคะ ส่วนวัตถุดิบก็มีให้เลือกเช่นกันค่ะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นธรรมดาหรือพิเศษค่ะจำนวนก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ
ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะก็กดสั่งไปที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วใบก็จะปิดไปที่พ่อครัวค่ะ
แล้วก็ยังมีเวลาให้ดูด้วยนะคะ ว่าเราสั่งเวลาไหนวันที่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆคนไหนอยากจะเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ่ามีใครเสนอแนะแอปพลิเคชันเพื่อนไหมว่าเพื่อนควรเพิ่มอะไรเข้าไปในแอปของเพื่อนบ้าง เช่นอ่ะถ้าครูดูนะ สิ่งที่ควรเพิ่ม เช่นใส่ถุงมีไหมตอนนี้ยังไม่มี น่าจะมีช่องให้ติ๊กว่ากินที่ร้านหรือใส่ถุงขาดอะไรอีกที่เพื่อนๆคิดว่าเสนอแนะได้อีก
มีแคบหมูหรืออะไรไหมครับ
อ่าใช่ของกินเล่นก็ควรเพิ่มของกินเล่นไปด้วยใช่ไหมคะ จะได้มีความหลากหลาย
แล้วก็น้ำครับ
อ่าถูกต้องน้ำเนาะเพิ่มไปแล้วก็อาจจะมีราคาสินค้าบอกสักหน่อยว่าเฮ้ยธรรมดากี่บาทพิเศษกี่บาทเป็นต้นนะคะ
การจัดการเรียนการสอนบูรณาการท้องถิ่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเราสามารถนำไปเชื่อมโยง ความรู้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งสร้างรายได้ให้กับตัวเรา
ขอบคุณค่ะ